อำเภอบ้านฝางรวมพลังอชสานต่อศาสตร์พระราชา พัฒนาสู่ความยั่งยืนนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 52 ปี อาสาพัฒนาชุมชนค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพรถาปรบุตร อาสาพัฒนารุ่นที่ 72 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านฝาง
ครบรอบ 52 ปี โครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ภายใต้แนวคิดรวมพลังอชสานต่อศาสตร์พระราชา พัฒนาสู่ความยั่งยืน โดยการจัดกิจกรรมให้ดำเนินการตามวิถีการเว้นระยะห่างทางสังคม
เมล็ดพันธุ์ที่ได้รับจากส่วนต่างๆนะครับ เอามาเพื่อที่จะให้พี่น้องได้มีโอกาส เอามาปลูกหรือว่าเอามาเป็น เลี้ยงสัตว์นะครับ เพื่อที่จะ ทดแทนหรือว่าเอามา สร้างรายได้นะครับ เนื่องจากว่าการ อาจจะมีเรื่องของปัญหาในเรื่องของการผลิตต่างๆนะครับ ก็เป็นที่มาของเรื่องของโครงการปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งผ่านมาแล้วในระยะที่หนึ่งนี่ก็เป็นระยะ
รวย แต่ตอนปลูกตอนแรกมันไม่รวย <laughs> นี่หนูจะมานำเสนอโมเดล บ้านดินนะคะโมเดลดินนะคะ ค่ะ
โคกปลูกอะไรอะคะ
โคกส่วนมากจะปลูกเป็นตอนนี้คือจะเป็นต้นไม้ใหญ่อะค่ะ ก็คือพวกสักพวกอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยค่ะพวกต้นสักต้น
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะ ตรงโคกส่วนมากจะปลูกเป็นไม้ใหญ่ ก็จะมีเป็นนาเป็นหนอง
ตำบล
มาปลูกผักร่วมกันนะคะ
ปลูกผักบ้านตกดังนะคะ
พ่อไปละล่ะ เจอกันลูกหลาน
ได้แล้วจ้าได้แล้ว